ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
วันนี้ดูเหมือนจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง ไฟแผลบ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 หรือว่าที่นี่ Goat Coffee จะเป็นกาแฟผี
ไม่ใช่ค่ะพี่ตี
เว้ย เอ้า
Goat ที่แปลว่าแพะค่ะ
เหรอฮะ
ดูปากลาลิดานะคะ G O A T Goat แพะค่ะ
เบ้ อ๋อแปลว่าแพ้นี่เองสวัสดีครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณลลิดาครับมาร้านเขาเรียกกาแฟตาแพะเนี่ยมีอะไรที่จะให้ดื่มพอเรียกขวัญบ้างไหมครับ
อ๋อของเราสุดมาตรฐานตาแพะเลยค่ะ เป็นกาแฟแนะนำค่ะ ค่ะวิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เราใช้กาแฟคั่วสด blend เป็นรสชาติเฉพาะ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟตาแพะค่ะ ผสมกับครีมนมสูตรพิเศษของร้านนะคะทำให้ได้กาแฟเย็นที่รสชาติเข้มข้น หวานมัน จากนั้นก็เทใส่ถ้วยใส คนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพ ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะพี่ตี
ถ้าเกิดมาเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมลองแวะมาชิมดูนะครับกาแฟตราแพะนะครับหรือว่าโก๊ตนั่นเองนะครับอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะอยู่เส้นหลังโรบินสันค่ะ ถ้าตรงมาทางหางดงก็จะอยู่ในโซนเดียวกับเปาเปาค้าส่งค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ อี พี พี นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งกระเช้าเลยนะครับปกติซื้อถ้วยร้านไหนฮะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ เราซื้อกับสมชายเฟอร์นิเจอร์มาร์ทค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปมอบโชคให้พ่อค้าแม่ขายกันต่อครับอ่าแล้วนี่ครับกาแฟตาแพ้นะครับแนะนำมานะครับว่าซื้อถ้วยร้านสมชายเฟอร์นิเจอร์มานะครับวันนี้ผมก็เลยมามอบโชคกับ
ค่ะ
อี พี พี นะครับให้กับน้องใบเตยรับไป สองพัน บาทนะครับร้านไหนนะครับมีสินค้า อี พี พี มีสแตนรูปผมนะครับเตรียมรับโชค สองพัน บาทครับ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
จัดจัดบ้างอีมาบ้านเติ้ลนี่จัดบ้านเพื่อได้มาอยากปันนี้บ้านเติ้ลนะฮะ
อะไร บ่นอีกแล้วแหมใครมาก็บอกว่าบ้านผมมายากไม่เห็นจะยากเลยก็ขับรถเข้ามา
รู้แล้วแล้วขับรถเข้ามาเลยมาน่าอยากนี่
หายากอะไรคุณเอ้ยเมื่อกี้ผมโทรหาคุณเนี่ยนะผมก็บอกเออหลวงไก่มีเวลาเนี่ยมาบ้านพี่ตี๋อ้วนนี่เดี๋ยวมาคุยกันมีพงเพลงใหม่อะไรจะได้โปรโมทตอนนี้ผลงานที่ผ่านมามีอะไรคุณบอกกรุณาวางสายผมก็วางอะดิ
ไอ้นั้นมันเป็นเพลงเก่าพี่กรุณาวางสาย
อ๋อ
แล้วไม่ไม่ได้วางสายอย่างเดียวนะครับ แกดันปิดเครื่องซะด้วยได้ข่าวว่าช่วงนี้รายการโอเคไม่ใช่เหรอครับ
ใช่รายการโอเคเลยต้องรีบปิดเครื่องอะ
ครับ มันโอเคยังไงครับ
โอเคแปลว่าอะไรอะ
ตกลง
เออรายการมันตกลง <laughs> รีบวางสายนิดนึงเฮ้ยนี่ถ้าคุณมาไม่ถูกเนี่ยแล้วตกลงนี่คุณเอาอะไรปลากระป๋องมันจะมาทำอาหารใช่ไหม
เอามาลังหนึ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่เปิดมามีอยู่สามกระป๋องเนี่ยตาหลงไก่เนี่ยฮะ
กว่าจะมาบ้านพี่นะ ผมแวะประมาณสิบกว่าที่ที่ละไม่ต่ำกว่าสามกระป๋องที่ต้องแจกเขาเราต้องมีน้ำใจพี่
อ๋อถามทาง
ไปถามก็บอกปั๊บโอ้
หลงไก่นี่
เออหลวงไก่ไปบ้านพี่ตี๋อ้วนใช่ไหมเขาก็บอกว่าไปถามบ้านหลังนั้นแต่ว่าก็รู้สึกว่าบ้านหลังนั้นจะรู้จักนะขอบคุณมากอ๋อจีไปสามกระป๋องแล้วไปถามบ้านหลังนั้นเขาบอกว่าเอ๊ะไปถามอีกหลังนึงเดี๋ยวเขาจะรู้จักผมให้บ้านหลังนั้นไปสามกระป๋องตกลงพี่ไอ้สามหลังที่ผมถามเขาเขาพวกกันทั้งนั้นเลย
สามกระป๋อง อ๋อ อ๋อ ใช่เสียเขาเป็นแก๊งอ่ะไปถ้างั้นเดี๋ยวเอาเข้าไปนี้ทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันแล้วกันเชิญเข้าบ้านเลย
เหลือ พี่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 ต่อไปกรุณาวางสาย ไม่ต้องฟังเลยนะ
ฟังเพลงอะไร
ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดหิ่งห้อย
หิ่งห้อยเขาบอกว่าเพลงนี้ถ้าเกิดฟังปุ๊บเป็นไง
ต้องเตรียมผ้าไว้ซับน้ำตาเลยครับ
โอ้โห
สุดยอดมาก
ไปเชิญเชิญเชิญเข้าบ้านไปไปไป
ไม่พาผมเข้าบ้านเหรอครับ โอเคครับพี่
เออ เอาแล้วทำไมไม่เข้าประตูเนี่ยคุณเออพาผมลำบากอีกเนี่ย
เดี๋ยว เอา
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
ว่าแต่วันนี้เมนูคือ
ปลากระป๋องคั่วกลิ้ง
นี่คุณขายปลากระป๋องด้วยเหรอ
ฉันยอมรับ รักเธอที่สุด สุดที่รักแต่ฉันไม่มีอะไร
เสร็จแล้วครับเมนูของหลวงไก่นะฮะคั่วกลิ้งปลากระป๋อง
ครับ ปลากระป๋อง
โอเคชนแก้วหน่อย
ชนแก้วครับ
ฉลองความสำเร็จสำหรับโรงงานปลากระป๋องไว้ก่อน
ครับผม ดังตะวัน ทอแสงจ้า หมดเวลา
แล้วก็มีถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์มอบให้หนึ่งกระเช้าครับมีผลิตภัณฑ์ทางรายการมอบให้หนึ่งชุดแล้วก็มีสองแผ่นป้ายนะถ้วย
ขอบคุณมาก
อี พี พี เพชรไดมอนด์ป้ายที่สองเป็นกล่องใส อี พี พี เลือกดีๆเนี่ยคุณจะได้เครื่องปิ้งขนมปังนะครับขณะปิ้งขนมปังเนี่ยสามารถชงกาแฟไปพร้อมๆกันได้จากออโต้แต่ถ้าเกิดว่าเลือกพลาดนี่คุณเอาตะแกรงอันนี้ไปหาขนมปังตามทางปิ้ง
ผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่าครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับ
เฮ้ยลุ้นก่อนอย่าพึ่งอันนี้มันให้แบบว่า
โอ้ พี่มันหายากมากนะ
อ้าไม่เป็นไรคุณลองลุ้นก่อน
เลือกป้ายเลยครับเลือกสามครับ
ไม่มีครับมีหนึ่งกับสอง
อ๋อมีสองครับขอเลือกน้ำดีกว่าครับอ่า
อ่านี่นี่นี่ถ้วยเพชรไดมอนด์นะครับออกมาเป็น โอ้โหเสียงตะแกรงปิ้งเย้
เฮ้ยได้สมใจอยากขอบคุณมากครับพี่ไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็ชงกาแฟด้วยนะครับ
คือตั้งใจจะเอาเนี่ยตะแกรงอยู่แล้วครับ
อืม
คือเป็นคนที่ไม่โลภครับ
โอ้ดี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 สมใจแล้วล่ะ
ครับ พอเพียงครับ
<laughs> สมใจแล้วล่ะช่วงหน้าทัวร์ลงพุงนะครับช่วงนี้ขอบคุณหลวงไก่มากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ตี๋ครับ
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ วุ้นเส้นตราหง เหนียว นุ่ม อร่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ